กิจกรรมอนามัยโรงเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบสอง คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววรรณาเอกตะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวประทุมพรน้อยทู ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สถานศึกษาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ปกติ อันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ทางโรงเรียนจึงวางแผนรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว โดยดำเนินกิจกรรมส่งเสริมอนามัย ปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความตระหนักในการเฝ้าระวังป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สอง เพื่อเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย มีการดำเนินกิจกรรมอนามัยโรงเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม เมืองงาย สี่ วี ได้แก่ We Plan Together การวางแผนอย่างมีส่วนร่วม We Do Together การลงมือปฏิบัติร่วมกัน We Check Together ความร่วมมือในการติดตามตรวจสอบ และ We Act Together การร่วมกันแก้ไขและปรับปรุง หนึ่ง We Plan Together มีการศึกษานโยบายมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด พร้อมทั้งประชุมวางแผนการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้น สอง We Do Together แบ่งการปฏิบัติงานเป็น สาม ด้านดังนี้ ด้านบุคลากร ด้านอาคารสถานที่ และด้านประชาสังคม ด้านบุคลากร สร้างความเข้าใจและความตระหนักในการปฏิบัติตน เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปฏิบัติตามนโยบายและมาตรการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานต้นสังกัด และกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบงาน ในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สำรวจความเสี่ยงผ่านแอปพลิเคชันไทยเซฟไทย และจัดทำไทม์ไลน์ของตนเอง ผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นทางโรงเรียนยังประชาสัมพันธ์ เชิญชวน และกระตุ้นให้นักเรียนและผู้ปกครองได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุด ด้านอาคารสถานที่ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จัดทำป้ายนิเทศ ป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ แนวทางการปฏิบัติตน ตามมาตรการความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข เตรียมความพร้อมของอาคารสถานที่ ห้องเรียน ตามมาตรการเว้นระยะห่าง Social Distancing ด้านประชาสังคม ติดต่อประสานงาน ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการเข้าถึงข่าวสารอย่างรวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์ สามารถช่วยเหลือและส่งต่อผู้ติดเชื้อ หรือผู้ที่มีความเสี่ยงตามขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม We Check Together ร่วมกันติดตาม ตรวจสอบ การดำเนินงานในแต่ละขั้นตอน โดยคณะกรรมการที่แต่งตั้งภายในสถานศึกษา ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และกองสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานต้นสังกัด ประเมินผลการดำเนินงานแต่ละขั้นตอน โดยใช้แบบสอบถาม แบบสำรวจผ่าน Google Form และแอปพลิเคชัน ไลน์ สี่ We Act Together ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา และกำหนดแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาในแต่ละขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินกิจกรรมอนามัยโรงเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้กล่าวมาข้างต้น บรรลุวัตถุประสงค์ได้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย โดยจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยคำนึงถึงสุขภาพอนามัยที่ดี ให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า